ค่ะวันนี้คนเมือง channel ก็จะพามาดูนายช่างกำลังขัดเงาพลาสติกนะคะ มาดูว่าเขานายช่างทำยังไงให้พลาสติกมันใสนะคะ นายช่างกำลัง ใช้เครื่องมอเตอร์เนาะสำหรับ เอาไว้ขัด พวก งานพลาสติกแล้วก็ งานตัวเรือนนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลูกผ้าขาวๆเอาไว้ขัดพลาสติกเนาะ
ใช่
อีกฝั่งหนึ่งก็จะ ดำๆเอาไว้ขัดพวกงานทอง งานเงินงานนาคนะคะ จะไม่ปนกันนะคะ อันนี้ที่ขัดแล้วมันจะใส วิ้งวิ้งเลยนะคะ ก็จะมีน้ำยาด้วยเนาะ ยาก้อนสีขาวๆ เป็นยาเขาเรียกว่า ก้อนยา
ยาเคลือบเงา
อ๋อ เป็นยาเคลือบเงานะคะ ไว้สำหรับใช้กับงานช่างนะ แต่ถ้าเป็นงานจิวเวลรี่เราจะใช้ยาแดงเนาะ มันจะเป็นสีแดงๆนะคะ แต่ถ้าเป็นพลาสติกเราจะใช้ยาสีขาวๆนะคะ เราจะใช้เป็นมอเตอร์อย่างนี้เนาะ ลูกผ้านี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ หมุนเข้าหมุนออกได้ เผื่อผ้ามันเก่าแล้วเราก็เปลี่ยนลูกใหม่เข้าไปเนาะ เป็นเทคนิคทำให้ กรอบพระพลาสติกมันใสนะคะ ทุ่นแรงด้วยเนาะ
ใส่วิ่งเลยใส่วิ่ง
อ๋อใส่วิ่งเลยนะคะ มันจะใส่วิ่งวิ่งเลยนะคะ พอปัดเงาเสร็จนายช่างก็จะไปเช็ดน้ำยาอีกทีนะคะ เพื่อทำความสะอาดพวกคราบ ที่ผงแป้งของยาขัดเงาติดเนาะ เป็นอาชีพทำอยู่กับบ้านนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะอยากทำงานอาชีพอย่างนี้ก็ลองมาดูนะคะ วิธีการทำจากประสบการณ์จริงๆเนาะหน้าโต๊ะหน้างาน เติมน้ำยา
ใครมาเรียนรู้สอบถามได้
อ๋อ สอบถามได้นะคะในช่างไม่ห่วงวิชานะ เพราะในช่างก็เรียนมาจากครูบาอาจารย์ที่เป็นช่างรุ่นเก่าๆนะคะ ท่านก็แนะนำเรามาเนาะให้เรามีวิชาอาชีพติดตัว ในช่างนี่เป็นหลายอย่างเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าบางครั้งบางอย่างเราก็ไม่ได้ทำได้ทั้งหมด แต่มีสิ่งดีๆเราก็จะมาแนะนำกันนะคะเพราะว่าอยากให้คนรุ่นใหม่มีอาชีพมีงานทำเนาะ นะคะปัดไป ต้องมีข้อควรระวังไหมคะเวลาปัดเนี่ยค่ะ
ครับต้องจับให้มั่นครับ
อ๋อต้องจับงานให้แน่นๆไม่งั้นมันจะดีดนะคะ
อย่ากดแรงเกินไปนะ
อ๋ออย่ากดแรงเกินไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ นั่นกันอ่ะ
มันจะดีดออก
อ๋อมันจะดีดนะคะไม่งั้นมันก็จะ ดีดแล้วก็งานมันจะเสียเราต้องได้ทำใหม่นะคะไม่งั้นมันจะดีดโดนเราด้วยอะเนาะ เราแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็มาปัดเงา ถ้าปัดเงาเสร็จแล้วก็ในช่างก็จะไปเช็ดน้ำยาอีกทีเหรอคะ
ได้
ให้มันจะใสวิบวับกว่านี้เลยนะคะลูกค้าจะชอบ นะคะ องค์หนึ่งก็ไม่แพงนะคะ80 บาท นะคะ ถ้างานพลาสติกก็เริ่มที่80 บาทนะคะ แต่เราต้องทำให้ใสๆวิ้งๆนะคะลูกค้าจะชอบ แล้วเน้นตรงจุกให้สวยๆนะคะ เนี่ยในช่างอย่าทำจุกให้สวยๆทำให้ใสๆนะคะแล้วหน้าให้นูนๆค่ะ
ใส่ไหม
ใส่ค่ะ เคยมีคลิปเดิมๆนะคะเทคนิคทำให้หน้านูน ถ้าใครเข้ามาชมก็ลองค้นหาดูนะคะ ทำยังไงให้หน้านูนสวยเนาะเผื่อน้องๆรุ่นใหม่ที่อยาก ทำพลาสติกเป็นอาชีพนะคะ
ที่
เนี่ย เราจะดูขั้นตอนการขัดอันนี้เราต้องไปล้างน้ำไหมคะ
ไม่ต้องเช็ดน้ำยาอย่าง
อ๋อไม่ต้องล้างน้ำนะคะเช็ดน้ำยาอย่างเดียวนะ เวลาใส่น้ำยาก็อย่าให้เป็นฟองอากาศนะคะเวลาเราปัดมามันจะไม่สวย พยายามไล่ฟองอากาศให้ดีๆนะคะ เพราะพลาสติกนี่เป็นด่านแรกของงานเลี่ยมพระเลยนะคะ ใครเป็นช่างที่เลี่ยมสวยก็อัด เลี่ยมเงินเลี่ยมทองขึ้นมาก็จะสวยนะคะ ดูการขัดนะคะ หมุนไปโดยรอบๆเนาะ ขอบคุณนะคะนายช่าง
ครับ